insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News ชัชชาติแจงค่าโดยสารรถไฟฟ้าสูงสุดไม่เกิน ห้าสิบเก้า บาท เป็นแผนระยะสั้น ส่วนนโยบายค่าโดยสาร ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาท ไม่ใช่ราคาตลอดสาย แต่เป็นราคาเฉลี่ยที่คนใช้บริการ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายชัชชาติสิทธิพันธุ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ชี้แจงกรณีเรื่องค่าโดยสารรถไฟฟ้าสายสีเขียว ส่วนต่อขยายราคาควรอยู่ไม่เกิน ห้าสิบเก้า บาทตลอดสาย ว่าประเด็นนี้หลายคนเข้าใจคลาดเคลื่อน เพราะปัญหารถไฟฟ้าส่วนต่อขยาย สายสีเขียวที่ให้บริการ ขณะนี้ไม่ได้มีการเรียกเก็บค่าบริการ เปิดให้วิ่งฟรีจากข้อมูลของทีมผู้บริหาร สถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทย ที ดี อาร์ ไอ มีข้อเสนอมาว่าควรจัดเก็บค่าบริการสูงสุดไม่เกิน ห้าสิบเก้า บาท ดังนั้นราคานี้ไม่ใช่แผนแก้ปัญหาระยะยาว แต่เป็นแผนระยะสั้น สำหรับตัวเลข ห้าสิบเก้า บาท ที่รับข้อเสนอมา กรุงเทพได้มอบหมายให้สำนักการจราจรและขนส่ง สจส พิจารณาข้อมูลสำหรับนโยบายที่ตนเคยหาเสียงไว้ว่าค่ารถไฟฟ้าควรอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาท ไม่ได้หมายความว่านั่งจากสถานีต้นทางคูคตถึงปลายทางสมุทรปราการราคานี้ แต่คิดจากราคาค่าโดยสารเฉลี่ยที่คนใช้บริการเดิมคิดค่าเฉลี่ย แปด สถานี แต่ล่าสุด สจส คำนวณไว้เฉลี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ด สถานีนายชัชชาติกล่าวต่อว่าที่ผ่านมากรุงเทพต้องจ่ายค่าเดินรถส่วนต่อขยายคิดเป็นเงินหลายพันล้านบาทต่อปี ถ้าเป็นระยะยาวจะต้องนำเรื่องสัญญาสัมปทานเส้นทางหลักจะหมดสัญญาปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง มาพิจารณาด้วย ทั้งนี้จากข้อมูลการใช้บริการส่วนต่อขยายมีผู้ใช้บริการร้อยละ ยี่สิบเจ็ด ซึ่งนั่งฟรีแต่คนอื่นต้องมาช่วยจ่ายต้องยอมรับว่ากรุงเทพนำภาษีทุกคนมาจ่าย เท่ากับว่าคนที่ไม่ได้นั่งก็ต้องจ่าย ปัญหาอีกอย่างคือคนให้บริการรถสาธารณะใต้แนววิ่งรถไฟฟ้าที่ได้รับผลกระทบ เพราะรถไฟฟ้านั่งฟรี คนให้บริการด้านล่างทำมาหากินไม่ได้ เรื่องนี้ไม่ยุติธรรมกับผู้ประกอบการ โดยจะเร่งหารือกับนายธงทองจันทรางสุ ประธานบอร์ดบริษัทกรุงเทพธนาคมจำกัด หรือ เค ที ภายหลังการประชุมบอร์ดนัดแรกวันที่ สามสิบ มิถุนายนนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ